ตำถั่วบ้านบ้าน ใส่ปลาแดกตอน
สวัสดีครับ มื้อนี้ขอเสนอเมนูตำถั่วครับ ฝากต้อนพี่น้องกับความแซ่บความนัวครับ สิเป็นแนวใดนั่นไปติดตามรับชมกันเลยครับ
โอเคคุณนะ ตำถั่ว
ตำไปทั่ว
ตำไปทั่ว โอ้โห การซอยถั่วครับ คิ้วก็จะหยักหน่อย
<laughs> คิวสน
สนๆหน่อย สูตรเด็ด สูตรเด็ด สูตรแจ่ม
สูตรเด็ด เด็ดไปหมด
สูตรเด็ด สูตรแจ่ม สูตรนัวนัว
ไม่กลัวใคร
ดูครับ ดูกล้ามเขา นี่สุดยอด จะเคาะทำไม
น้ำเสด็จ
<laughs> สุดจัด ตำบักถั่วบ้านๆ โอ้โห สุดจัดสุดจริง นี่ตอดเงาด้วย
<laughs>
<laughs> นี่คนหรือกระปอมครับเนี่ย
ไก่
อ๋อ ตอดเงางอกงอก ไม่ใช่ไก่แล้ว ดูเป็ดแล้วเนี่ย
ถ้าสมมติวันหนึ่งตำถั่ว 10 ครกนะ กล้ามขึ้นแน่
<laughs>
ถั่วมันไม่ใช่ถั่วบ้านเราไง มันจะหยาบถ้าตำมาลงโคงเคงอะ
เอามาลงโคงๆอะ ตำถั่วสุดแซ่บครับ ยังไม่ถึงไหนเลยครับตอนนี้
เมื่อยมือแล้วใช่ไหม
อาจจะเป็นคลิปยาวไปหน่อยนะครับทุกคน ของดีของนัวครับ ไม่ต้องปิดหรอกครับ ใส่ไปเลย ไม่ต้องปิดมือ นี่น้ำปลาตรา
หน่อไม้
หน่อไม้ครับ เปิดขวด เทสดู ใส่เยอะครับ เค็ม มาต่อกันเลย โอ้ ว้าว สูตรนี้นัวมากเลยครับ ปลาร้าตอน
ปลาร้าปลาดี
โอ้ สุดยอดอะ แจ่มแจ๋วแวววาวครับ กับปลาร้าบ้านเรา
ต้องยกขึ้นมองอะ มันมองไม่เห็น
อื้อหือ ยกขึ้นส่องมาฟงใส่ตานะคุณ <laughs> โอ้โห สองตอนทะลุครกครับ สามตอนครับ ตอนนี้เพื่อท่านผู้ชมนะครับ เพื่อผู้ชมโดยเฉพาะเลย ไปเลยครับ นี่ เจ๋งไหมครับ โอ้โห น้ำลายแทบสอ อื้อหือ ฟังเสียงครกนะครับ ต้องจับครับ ไม่งั้น
ครกแตก
ครกปิ้นนะสิครับ อื้อหือ นัวมาก
เยี่ยม
ดูหน้าแม่ครัวก็รู้แล้วว่านัวไม่นัว เอามา อื้อหือ สุดนัวเลยครับ ว้าว <laughs> สุดจัด นี่ครับ แซ่บๆ แล้วกันนะครับ อีตู่ไปกินกับตำบักถั่วเด้พี่น้อง นี่ ต้นงามๆ พี่ ป๊าดพี่นะ ต้นพี่ ซุบลุบ ตำบักถั่วพี่น้อง ใส่ต่อน อื้อหือ เด็ดมาก กับหมูทอดกระเทียม ตำบักถั่วกับผักอีตู่มันเข้ากันเด้พี่น้อง ลองเบิ่ง เด็ดมาก
เด็ดไปไหนอะ
เด็ดยอดผักอีตู่นี่ไงมาใส่ <laughs> แซ่บๆ นำกันเด้อครับเด้อ
โอ้ย
เกือบปิ้น
จับจริงจังเนาะ เอ้า
เป็นจังใดแน่ครับพี่น้อง ตำถั่วสุดนัวๆ ของเฮา ลาพี่น้องไปด้วยครับ ตำถั่วครับพี่น้องเนาะ ฝากต้อนทุกหม่องทุกบ่อน ฝากต้อนทุกหม่องทุกแจครับ มื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อุ้ย นัวคัก